ดูคลิปนี้ไว้นะครับถ้าหากคุณอยู่ในบ้านเลขที่หกและอยู่ในสีนักษัตรนี้จะเฮงมากนะครับเลขหกเนี่ยแสดงถึงพลังงานที่เป็นธาตุน้ำเปรียบเสมือนกับความสุขความสดชื่นหรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์เมตตาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าหากเราผลรวมเลขที่หกหรือว่ามีบ้านเลขที่หกอยู่ตัวท้ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะเป็นคนชอบแนวศิลปะอาจจะมีความอารมณ์ติดๆอยู่บ้างหรือว่ามีเสน่ห์เป็นพิเศษซึ่งดูดคนด้วยวาจาหรือแม้กระทั่งแววตาของเขาเนี่ยสามารถดึงดูดได้เป็นพิเศษถ้าหากเราจะเสริมพลังงานให้หกเนี่ยมีพลังมากขึ้นเราก็ควรจะส่งเสริมด้วยการปลูกต้นไม้ดอกไม้บริเวณมุมหน้าบ้านให้มีหลากสีสันหรือแม้กระทั่งใช้โทนสีของบ้านที่เป็นโทนสีชมพูสีครีมสีทองในการตกแต่งเพื่อเสริมพลังงานให้กับพลังงานธาตุน้ำนี้ได้ดีนะครับและสี่นักษัตรเนี้ยจะโดดเด่นมากก็คือคนที่เป็นพลังงานที่เป็นธาตุทองกับคนที่มีพลังงานเป็นธาตุไม้เถาะปีขานนะครับน้ำส่งเสริมให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามอุดมสมบูรณ์และอีกอันหนึ่งก็คือคนที่เกิดในธาตุทองทองกับน้ำเนี่ยเป็นคู่ฮะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์เรื่องโชคเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีวอกปีละกาก็จะเฮงสำหรับบ้านที่เลขที่หกนี้เป็นดีที่สุดนะครับและถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ